เราไปดูอีกเรื่องการทุจริตเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยเรื่องตอนนี้ม.เกษตรออกมาลุยเองนะฮะหลังจากมีการตรวจชุดข้อสอบที่โรงพิมพ์แล้วรู้สึกว่าข้อสอบที่โรงพิมพ์อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอาจจะไม่มีความโปร่งใสครับหลังจากที่มีกลุ่มข้าราชการท้องถิ่นจำนวนหนึ่งนะฮะได้ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมในการสอบ จัดสรรตำแหน่งต่างๆในด้านผู้บริหารนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ย มีการฟ้องไปยังศาลปกครองแล้วก็ยื่นไปที่กระทรวงมหาดไทยและสำนักนายกรัฐมนตรีและหลายหน่วยงานถึงแม้ร้องเรียนมาที่ข่าวชัดประเด็นจริงช่อง13สยามไทยนะฮะก็เคยรายงานนำเสนอข่าวหลายรอบนะฮะกับเรื่องนี้แล้วก็ทางทีมงานข่าวชัดเนี่ยเคยไปสอบถามกับกรมส่งเสริมด้วยนะฮะจนเป็นประเด็นนั่นเองครับล่าสุดนะ หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปเองเนี่ยตอนนี้มีการเปิดเผยจากอธิบดีกรมส่งเสริมในท้องถิ่นนะครับจากเลขานุการอนุสรรหานั่นเองว่าอธิบดีกรมส่งเสริมท้องถิ่นได้ตั้งคณะทำการทำงานติดตามอนุสรรหาเพื่อประกอบด้วย ผู้แทนกรมส่งเสริมแล้วก็ม.เกษตรรวมไปถึงกลุ่มผู้สอบเพื่อขอตรวจสอบชุดข้อสอบดังกล่าวนั่นเองครับซึ่งผลเบื้องต้นเองคณะทำงานเองเมื่อวันที่2พฤษภาที่ผ่านมาเองได้มีการดำเนินการนะฮะก็คือม.เกษตรเนี่ยได้เข้าไปที่โรงพิมพ์ที่รับผิดชอบเพื่อขอตรวจสอบนะฮะประมวลผลชุดคำตอบนะฮะแล้วชุดข้อสอบนั่นเองนะครับซึ่งผู้ข้อสอบทั้งหมดเนี่ยอยู่ในระดับต้นๆเนี่ยพบว่ามีการตรวจชุดข้อสอบคือคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงครับเขาบอกว่าโปรแกรมลงพิมพ์น่ะผิดพลาดเดี๋ยวไปคลิปที่2นะฮะปล่อยคลิปที่2นะฮะ ซึ่ง ในส่วนของนี่แหละฮะมันเป็นกบกระโดดกบสไลด์แบบนี้แหละฮะหลังจากที่ม.เกษตรแล้วก็ทีมงานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบเขาบอกว่าตอนนี้โปรแกรมที่ลงพิมพ์มีการคลาดเคลื่อนยังไงชุด B กับชุด C เนี่ยมีการคลาดเคลื่อนตอนนี้เขาบอกว่าอนุสรรหาหนึ่งจึงมีการดำเนินการ ให้มีการดำเนินการตรวจข้อสอบใหม่ทั้งหมดนะฮะซึ่งเขาบอกว่าจะเริ่มตรวจข้อสอบภายในวันที่6พฤษภาเนี่ยแล้วต้องให้แล้วเสร็จภายในวันที่9พฤษภาคมเพื่อความโปร่งใสนั่นเองครับก็อย่างน้อยเองก็สร้างความพอใจให้กับกลุ่มผู้ร้องนะครับเพราะว่ากลุ่มข้าราชการเหล่านี้เองเนี่ยทั่วประเทศนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการครูข้าราชการอบต.สอบนายกสอบเลื่อนขั้นต่างๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบนะฮะเรื่องนี้เนื่องจากว่าข้อสอบมีชุด A ชุด B ชุด C ชุดที่สอบได้ส่วนมากเองเนี่ยจะเป็นชุด A เนี่ยสอบได้ประมาณ 90% 99% ส่วนชุด B กับชุด C เนี่ย สอบได้ไม่ถึง 5% เลยบางที่สอบได้แค่ 1% ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะสืบเนื่องจากว่าวันที่ 11 12 เนี่ยศาลปกครองนครศรีธรรมราชเองจะนัดไต่สวนเพื่อพิสูจน์ทราบว่าการจัดสอบชุดนี้เนี่ย ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั่นเองครับก็ในส่วนของกรมส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งตรวจสอบให้เกิดความโปร่งใสให้กับประชาชนแล้วก็ข้าราชการที่มาสอบในครั้งนี้ฮะนี่คือความคืบหน้าในเรื่องของการสอบ
ก็เกิดขึ้นทุกปี
ครับเพราะว่ามีการสอบเลื่อนตำแหน่งบางทีเขาบอกว่าผมได้แน่นอน
เกิดขึ้นทุกปี
ได้ไงเพราะว่าจ่ายตังค์ จ่ายตังค์คือเรื่องนี้เกิดจากเรื่องมีข้อสงสัยพิรุธว่ามีการเรียกรับเงินตำแหน่งละ 300,000 ตำแหน่งละ 500,000 บางตำแหน่ง1 ล้านบาทคนที่จ่ายตังค์โอ้บุญนอนมาแน่นอนบางทีเตรียมจัดงานฉลองเรียบร้อยฉลองตำแหน่งนะแบบนั้นก็มีฮะจึงมีการร้องเรียนในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะพักสักครู่นะฮะท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะฮะในส่วนของท่านออกมาพูดถึงเรื่อง การไม่ควรเก็บ เบี้ยค่าปรับหนี้กยศนั่นเองซึ่งท่านเองท่านเป็นรองประธานอนุกรรม ประธานกรรมาธิการนะครับในเรื่องของการเก็บเงินกู้กยศซึ่งท่านในฐานะ ตัวแทนกลุ่มพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่อยากให้มีการเก็บเบี้ยปรับใช่ไม่อยากให้มีการเก็บเบี้ยปรับ
ควรจะยกเลิก เพราะว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยเดือดร้อนด้วย
ถูกต้องโดนถูกจับติดคุกไปหลายคนนะฮะ
คุณสุวรรณกู้ไปแล้วคุณสุวรรณไม่ใช้แต่ผมเลยต้องใช้แทนคุณสุวรรณ
ดำเนินคดี เป็นคนค้ำผมใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องครับเดือดร้อนครับเดือดร้อนเพราะว่าต้องการถูกฟ้องคดีต้องเสียค่าขึ้นทรงขึ้นศาลด้วยนะฮะ
เสียเวลาด้วยครับ
ท่านก็เลยบอกว่าไม่อยากให้มีการเรียกเก็บค่าปรับเพราะเงินต้นก็ยังไม่มีคืนเลยจะมาเก็บค่าปรับยังไงพักสักครู่กลับมาสัมภาษณ์สดกับท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงามครับ
พักสักครู่ครับ